นี่ท่านผู้ชมมองไปด้านล่างที่ว่าเตยพ่นยางขึ้นมา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำบายดีพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน อ่ามื้อนี้บ่าวเต้ยก็ได้พาท่านผู้ชมมาย่างเบิ่งอยู่ปากซอยทองหล่อนะท่านผู้ชมนะมาเบิ่งมุมที่ว่า มีตึกเนาะมาเบิ่ง ความเจริญบ้านเมืองเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง นี่นะ รถรางก็หลายหลายนะพี่น้องบ้านเพิ่นนะ แต่พดก็ย่างมาถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะยามมื้อแลงเลิกงานมาก็ มื้อนี้ก็เป็นแลงวันเสาร์นะพี่น้องนะก็บ่แบบว่า ก็เลยอยากมาถ่ายมาเฮ็ดคลิปมาแหละมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้อง สีสันยามค่ำคืนซอยทองหล่อเนาะเพิ่นสิแบบ มีร้านอาหารร้านเหล้าร้านผับร้านหยังหลายนะพี่น้องนะเป็นซอยไฮโซเที่ยวเพิ่นว่า คือหลายแรงนะท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมไปย่างไปกับบ่าวเต้ยละ ถนนหนทางบ้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้านเนาะ บอกฟุตบาทนะพี่น้องเบิ่งเด้ เพิ่นสิปลูกต้นไม้ใส่ตลอดอ่าสายเลยนะบ่มีแบบว่า บ่ปลูกนะสิปลูกใส่ตลอดนะพี่น้องเนาะเพิ่น อนุรักษ์เนาะเฮ็ดเป็นพื้นที่สีเขียวแบบว่าอากาศร่มเย็นนะ ก็มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะสำหรับ ถ้าแดดร้อนๆจั่งซี้ก็สามารถหลบแดดได้เดะนี่โอ้ดีนะประเทศไทยความคิดเพิ่น อืมย่างมาเห็นตึกนี่คืองามแท้พี่น้อง นี่นะ เออเดี๋ยวว่าแต่เพิ่นจะพา ทุกคนขึ้นไปเบิ่งด้านเทิงให้ขึ้นได้บ่น้อ โอ้เพิ่นตกแต่งนะพี่น้อง ใส่ไฟ โอ้งามแรงอีหลี ฟีลคือแบบเข้าป่านี่เนาะ โอ้คักๆๆพี่น้อง งามเดะนี่ว่าแต่คนก็บ่เคยเห็นนะกลางคืนนะ บรรยากาศยามกลางคืนโอ้พี่น้องคักๆอืมเพิ่นเฮ็ดไฟ โอ้เพิ่นเฮ็ดไฟส่องลงมาโอ้น้ำพุ น้ำพุก็มีไฟพร้อมมีหินเรืองแสงพร้อมว้าว น้องงามเนาะ โอ้ โอ้นี่เด้พี่น้องเพิ่นเฮ็ด อ๋อเพิ่นส่องไฟลงมานะ งามงามงามพี่น้อง ว้าว โอ้ บรรยากาศยามกลางคืนเนาะ ซอยทองหล่อเพิ่นว่า ไฮโซโก้เก๋แรงนะพี่น้องนะ อิหยังอันนี้ ป๊าด ลองเบิ่งเทิงทางเทิง มองไปป๊าด อลังการงานสร้างเนาะวิวยามกลางคืน ประดับประดาด้วยแสงไฟนะบ่าวเต้ยพลก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเดะนี่ เดี๋ยวพี่น้องบ่าวเต้ยพลจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปด้านเทิงนะสิมองลงมาด้านลุ่มนะว่ามันสิงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะไป ไปเบิ่งนำบ่าวเต้ยไปไปไป ว้ายอลังการแท้บัดนี้ ว้าว เนาะพี่น้อง อลังการงานสร้างแรงเลยเบิ่งดู พู้นไกลๆพี่น้องปากซอยทองหล่อเดะน่ะ ป๊าด เนี่ย โอ้พี่น้อง เบิ่งไฟเพิ่นตกแต่งเนาะ โอ้ตึกเพิ่นเฮ็ดงามแรงพี่น้องเอ้ย ทองหล่อมาเช่เพิ่นว่า นะพี่น้องนะ เอออลังการงานสร้างอีหลี โอ้ วิวยามกลางคืนน่ะว่าแต่คนก็บ่เคยเห็นนะขึ้นมามุมสูงๆงามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่นะ เห็นแสงไฟนำตึกนำอาคารเนาะคือเราเคยเห็นในหนังในละครอิหยัง จักเรื่องหนึ่งแหละตอนภาพทรงจำน้อยน้อยของบ่าวเต้ยนะ โอ้อลังการ งานสร้างอีหลีอันนี้ ป๊าดโถ งามแรงเนาะท่านผู้ชมเนาะ ป๊าดโถ นี่ท่านผู้ชมมองไปด้านล่าง ที่บ่าวเต้ยพลย่างขึ้นมา ป๊าดพี่น้องงามเดะ สีสันเพิ่นตกแต่งเนาะ โอ้เสียดายตรงกลางพี่น้องต้นไม้เพิ่นตายเนาะ แต่แฮ่งสิงามกว่านี้เดะนี่นะ โอ้ย โอ้ อลังการงานสร้างอีหลี ท่านผู้ชม เอาแล้วนะคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะ ก็ สิ่งสำคัญก็ถ้ามีโฆษณาเข้าอย่ากดข้ามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเต้ยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากคลิปหน้าคลิปใหม่เราจั่งมาพ้อกันเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องว่างามบ่อยู่ลุ่มนะ งามเด้บ่าวเต้ยวะโอ้แสงงามเนาะ